เออคุณครูครับผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ
นี่มันอยู่ในเวลาเรียนฉันไม่ให้แกไปไหนทั้งนั้น
ถ้านายปวดอึให้นายรีบวิ่งออกไปเลยไม่งั้นนายจะอึแตกตายที่นี่
ไม่นะฉันอั้นไม่ไหวแล้ว
จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่นะ สมน้ำหน้าเจ้าครูจอมแสบฉันจะได้เข้าห้องน้ำสักทีปวดจนจะลาดอยู่แล้วเนี่ย ฮะ ใครมาขวางห้องน้ำอีกแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องจัดการเจ้าอ้วนสิวนั่น เอาพวกแกก็ออกมาได้แล้วเนี่ยโห
อยู่ไม่ไหวแล้วจะลาดแล้วไปเลยไหม
ไม่ไหวจริงๆเนี่ย
จะลา
ไม่ไหวแล้วไปแล้ว
ฉันอะ หนีหนีจากห้องอังกฤษมาเนี่ยคาบอังกฤษอ่ะ
ปวดขี้
เฮ้ยไปแล้วไม่ไหว
ไม่ไหวไปก่อนเลย
ห้องน้ำปวดขี้หยิบ
ฟึบ
น้ำจ๋า
กระดาษเช็ดชู่ไปด้วย
เฮ้ย เก็บทิชชู่ก่อนโอเค
<laughs> นี่แกคงอยากเข้าห้องน้ำมากสินะแต่ว่าฉันคงให้แกเข้าไม่ได้หรอก
ได้โปรดให้ผมเข้าห้องน้ำทีนะครับไม่งั้นผมคงอึแตกตายที่โรงเรียนแห่งนี้แน่
<laughs> ถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็จ่ายค่าคุ้มครองมาแต่ถ้าไม่มีตังค์นายก็ต้องผ่านอุปสรรคที่ฉันทำมาให้ได้นายถึงจะได้เข้าห้องน้ำไงล่ะ
โอ้โหมีอุปสรรคอีกเนี่ย
ตายแล้วไอ้บ้านี่
แค่นี้ชีวิตลำบากไม่พอเหรอ
ฉันปวดท้องมากเลย
เจ้าต่อตอปิโด ไอ้สิวมันไม่ให้เข้าห้องน้ำมา
เอ้ยบังอาจมาว่าฉันเสียวไปเลย
งั้นเราต้องมาทางนี้ ไปเร็ว
เร็ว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 ไอ้สิวอี
ปึ๊บ
ยอมปวดขี้ว่ะไอ้สิว
เฮ้ยไปได้ เก็บทิชชู่ได้เก็บทิชชู่โอเค
เก็บเก็บก่อน
มาทางนี้ เฮ้ย checkpoint ป่ะเจ้าหมี ยี มากระโดดฮึบกระโดด กระโดดดิ อย่าเหยียบเลยนะพวกเรา
เร็ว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 
อ้ายายเหยียบขี้แล้วอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะคุณยาย
ยายลื่นอ่ะ
ยายขี้แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่โรงเรียนนี้น้ำท่วมเหรอเนี่ยดูดูสภาพ น้ำท่วม เจ้าหมีนี่มันอย่าบอกนะว่าน้ำท่วมมาจากห้องน้ำอ่ะ ปึ๊บ
อีน้ำท่วมน้ำขี้
เจ้าหมี
อี
ฉันว่าถ้าพูดเยอะเดี๋ยวช่องติดเหลืองแน่ ปึ๊บนี่
ไม่เอาไม่พูดแล้วอีอุจจาระอี
ระวังเหยียบอึนะ มา
อุจจาระอี
ตรงนี้เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ย
กระดาษทิชชู่
อ๋อต้องหลบกระดาษทิชชู่ที่หมุนมา หมุนลงมาตรงนี้เฮ้ยมันลงมาอีกแล้วหลบเร็วคุณมาดิ
อุ้ย ไม่ไหวเร็วเร็วเร็วไปไปเถอะไม่ไหว
เร็ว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 
ไม่ไหวเออ
เฮ้ยมันทำ challenge แข่งกับคนอื่นได้นะเนี่ยเก็บทิชชู่ก่อน อย่าตกลงมานะอย่าตกลงมา เฮ้ยโอเค
ตกลงไปเลย
เฮ้ยว้ายอ้า โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันตกสะพานมาได้ไงเนี่ยเจ็บไปหมดเลย ไปเข้าห้องน้ำข้างนอกก็ได้ ฮะไม่นะ อะไรเนี่ย
โอ้
นี่มันกีฬาสีกีฬาสีอือ
อะไรอ่ะ กีฬาสี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกระโดด
กีฬาอือ
อะ
แป๊บนึง เดี๋ยวต้องขอเวลาอั้นอั้นแป๊บไม่ไหวแล้ว
กีฬาสีอือ
อี
เก็บก่อน
มากระโดดใส่คนคนนอนต้องเหยียบคนนอนต้องเหยียบเจ้าต่อตอร์ปิโด
อ๋อตรงนี้เหรอเหยียบเหยียบ
คนนอนต้องเหยียบ
คนล้มให้
เหยียบ
ใช่ใช่ใช่
ซ้ำนี่นี่
เหยียบ
เหยียบเลยเหยียบเหยียบเลยเหยียบมันเหยียบมันคนนอนต้องเหยียบ
ขยี้ขยี้มัน
อะไรอ่ะโอ้ยโดนโดนทรายไม่ได้เหรอ
นี่ไง ไอ้โดนทรายไม่ได้
โอ้ย โดนทรายดูดนี่แข่งอะไรกันน่ะลับบี้เหรอ
ไอ้แข่งอันนี้อเมริกันฟุตบอล
อ๋อมาทางนี้เจ้าหมีเฮ้ยหลบหลบหลบ
อเมริกันเหรออเมริกันเหรอแกอเมริกันเหรอฮะข้าวผัดไอเมริกันไอ้ข้าวผัด
นี่ เฮ้ย ชึบดีหลบได้เป็นไง
นี่ไอ้ข้าวผัด
ไปทางไหนเฮ้ยเก็บทิชชู่ทางนี้ก่อนว้ายเจ้าหมี
โอ้แบบบึ้มบึ้ม
เก็บทิชชู่ยังไงอ่ะมาฝั่งนี้อ๋อเก็บฝั่งนี้แล้วก็วิ่งหนี
โอ้โห ใครมาอึไว้เนี่ย
เหม็นมาก
Oh my god.
ก้อนก็แย่เลยกินไม่ไหวแล้วจะต่อตอร์ปิโดต้องรีบผ่าน
ช็อกโกแลต อี
โอ้โหไปแล้ว
หาไม่ไหวอะไรเก็บ
ช็อกโกแลตคุณเฟซฉันจะทานต่อ
มันไม่ใช่ไอศครีมโคนเจ้าหมี
ให้พี่ต่อทานคนเดียวสัก
โอเค ค่อย ค่อยพ้นกีฬาสีหน่อยตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยกว่าจะผ่านมาได้ในที่สุดฉันก็เจอห้องน้ำสาธารณะสักทีวู้ฮู้เย้ อ้าว อย่าบอกนะว่า ฉันต้องไปหาได้โรงยิมอีกเนี่ย อ่ะไหนอ่ะเรามาในยิมแล้วไม่เห็นมีห้องน้ำเลย
ห้องน้ำไปไหนอ่ะไม่มีห้องน้ำอ่ะ
นั่นน่ะดี มา อย่าเหยียบนะ เฮ้ยเฮ้ยข้าม ข้ามได้โอ้มีแต่คนปวดท้องเห็นไหม
ไอ้ฉันต้องเข้าก่อนไม่รู้ห้องน้ำชี้ข้างน้ำห้องแรกเป็นของฉัน
อะไรอ่ะ ใช่นี่พวกนายพวกเธอเข้าห้องน้ำเร็ว ฮึบ ทำไมห้องน้ำที่โรงเรียนนี้มันไกลจังเลยเนี่ยถ้าโรงเรียนนี้ห้องน้ำจะไกลขนาดนี้นะ หนึ่ง เฮ้ยจะ เฮ้ยจะได้ละ ลอยขึ้นฟ้า มาทางนี้ตามเจ้าหมีมาเลยฟึบเก็บทิชชู่ได้ checkpoint อุ๊ยอุ๊ยปิวออกปิวออกปิวออกอ๋อพัดลมรู้แล้วเข้าใจแล้วจัดไปแล้วเราก็มาทางนี้นี่เข้าใจแล้วฟึบมาเลยนี่ตรงนี้ติดได้อ่าฮึบ เฮ้ยชึบโอเคทันอยู่ ข้างหน้ารอพัดลมมาพัดลมไปแล้วตรงนี้เราติดได้ถ้ามันไปข้างหน้ามันไปข้างหน้าเราก็มาข้างหน้านี้ ฮึบอ่ะน่าจะรอดรอดแล้ว checkpoint อันนี้กระโดดข้ามจึง
โอ้ยฉันจะไม่ไหวแล้วมันจะออกมาแล้วเอ้ยห้องน้ำจ๋าเอ้ยไม่ไหวแล้วจะโดดจะจะจืบ ห้องน้ำอยู่ไหนเอ้ย
เมื่อไหร่ฉันจะได้เข้าห้องน้ำสักทีเนี่ยฉันปวดท้องจนจะลาดกางเกงอยู่แล้วห้องน้ำอยู่ไหน เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าต้องลุยเข้าไปในท่อนี้เนี่ย ว่า ฉันจะได้เข้าห้องน้ำไหมเนี่ยเฮ้ย
นั่นน่ะดิ
ยังมีทางไปอยู่ต้องคลิกเหรอเรียบร้อยเปิดแล้วเราก็ขึ้นท่อระบายนี้มันใช่ระบายน้ำป่ะไม่ใช่ระบายอากาศ
ไม่ใช่ไม่ใช่อากาศ
แต่โรงเรียนนี้ใช้กระเป๋าเหมือนกันหมดเลยนะกระเป๋าฮิปโป
วายกิ้งโอ้โห
ว้าวโอ้โห นี่มันกองขยะชัดๆง้อย
ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีป้าป้าลูซี่ ไปแล้วไปแล้วหนีป้าลูซี่ก่อนป้าลูซี่ในกองขยะเจ้าหมี
อีป้าลูซี่ในกองขยะ
checkpoint โอ้โหห้องครัวเหรอเนี่ย
ห้องครัวทำไมมันมีขี้ด้วยเนี่ย
ห้อง ห้องครัวยังมีอึด้วย โอ
อุจจาระ
้ นี่เจ้าหมีเราย้ายโรงเรียนกันไป
เฮ้ยมีพี่อุจจาระนั่งคุยกันด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไหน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 
นั่นไง
นี่
ฉันเป็นก้อนอึนายอายุกี่ขวบแล้วฉันเพิ่งอายุแค่สามขวบสามชั่วโมงแต่ฉันอะสี่ชั่วโมงแล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะอ๋อที่นี่เหรอเป็นท่อระบายน้ำไม่ใช่หรอกเป็นโรงเรียนเราจะไปป่วนกันยียียีนี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเตะสองตัวนี้ลงไปหน่อยดิ
นี่ ไม่กล้าแตะมันเลยอ่ะ <laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีหนูด้วย โอ้โห โรงเรียนอลังการเลย ห้องน้ำได้ไง
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นไ
นั่นแหละ
วู้ฮู้
ง
เย
สวรรค์ของเราไปกันพวกเรา
้ เฮ้ยยังชั่ว
ไม่ไหวแล้วจะลาดแล้ว
ห้องน้ำของฉันเว้ย
อย่าตกอุ๊ยหนูหนูหนู เฮ้ย
นี่แย่โดดแล้ว
เฮ้ยนี่กระโดดข้ามได้โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบมันโดนหนูได้ปะ โดนไม่ได้หรอ
ไม่ได้โดนแล้วตาย
อ๋อโอเคมามาเลยมาเลย ฮึบนี่ยังรอดอยู่มาฝั่งนี้ตามลูกศรไปเลยโอ้มีหนูตามหย่อมเลยอะฮึบนี่เอมาเจ้าหนู เฮ้ยมีทิชชู่ข้างหน้า
นี่หนู
แล้วก็มีหนวดปลาหมึกซึ่งมันจะจับเราพอเรามาเก็บทิชชู่ตรงนี้เราก็ไปฝั่งโน้น มาเลย เขาบอกว่าให้ jump down here ตรงนี้ลงมา ปึ๊บ
มาลงมานี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เรียบร้อยลงมาแล้วอุ้ยเจ้าหมีก็ลงมานะครับ เร็วมาก
นี่เรียบร้อย
มา ฉันว่าโรงเรียนเนี้ยชื่อว่าโรงเรียนฮิปโปเพราะว่าเราอ่ะใส่กระเป๋าฮิปโปกันหมดเลยอ่า
แล้วมีนี่ด้วยอันตรายมากระวังระวัง
checkpoint หลบได้เป็นไงปึ๊บปะโอ้ยอันนี้สี่แฉกโอ้ยแล้วโอ้ยแล้วมันมัน moonwalk ด้วยเฮ้ยวึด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 กระโดดตรงไหนฮะกระโดดตรงไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เออ
ฮึบ โอเค
โดดมา ตรงนี้พอดีนั่นแหละโดดมาโดดมาเนี่ยโดด
เรียบร้อย
โดดมาโดดมา
ตรงนี้เนี่ยเหยียบมาเหยียบมาเร็ว
ฮึบ ฮึบ
อย่าไปโดนปลาหมึก
เร็ว
โอ้โหด่านอลังการมาก
เร็ว ลงมาลงมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันปิด
ลงมา
มันปิดไม่ให้เข้าห้องน้ำไอ้เจ้าปลาหมึกอะ
มันปิดไม่ให้เข้าห้องน้ำปวดเออปล่อยเปิดประตูไอ้หมึกบ้า นายจะอึใส่ปลาหมึก
อะไร ใส่ปลาหมึกมันไม่ให้เข้าห้องน้ำอะเจ้าปลาหมึกมันปิดไว้อะทางนี้อ๋อโอเค
เร็วอึจะลาดแล้วขี้จะแตกแล้วเร็วรีบเดินมาตรงนี้แล้ว
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ยายจะออกเล่นๆหน่อยแล้ว
อ้า ต้องเรียกมันปวดไปหมดแล้ว
จบแบบนี้ฉันจะย้ายโรงเรียน
ใหญ่
ไอ้นี่อะไรอ่ะคุณครูใหญ่หรือเปล่า
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผมปวดอึ ห้องน้ำไม่มีเลยเหรอผู้ใหญ่
เออนั่นน่ะดิห้องน้ำแบบ สภาพ ห้องน้ำมันก็มีเยอะนะแต่ทำไมมันโดนปิดไปหมดเลยก็ไม่รู้อ่ะ
Oh my god.
ผู้ใหญ่ห้องน้ำไม่มีปวดหัวผมอยู่ตรงไหน
อืม เด็กชายต่อตอร์ปิโด พวกนายนี่เก่งมากๆเลยนะ ที่ผ่านมาถึงห้องของคุณครูใหญ่ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะว่าสิ่งที่นายผ่านมามันยังเล็กน้อยไปไงล่ะ
หายังมีอีกเหรอเนี่ย
ยินดีด้วยนะที่มาถึงห้องคุณครู แล้วเดินทางให้สนุกล่ะ
อะ ถ้าฉันจะเข้าห้องน้ำก็ต้องฝ่าไปอีกเหรอเนี่ย โอ้พระเจ้า ไม่ไหวแล้วโอ้ย
นี่แค่จะเข้าห้องน้ำชีวิตต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอถามจริง
เออนั่นน่ะดิ
โอ้โห
เฮ้ยมาเข้า
นั่นไงสวรรค์ของพวกเรา
ห้องน้ำของสตาฟ ทางเลือกสุดท้ายของเราแน่เลย มา โอเค ข้ามอ่าเรียบร้อยโอ้โหอึมาเต็มเลย
อ่าเออดีเจ
เฮ้ยทางขวาเจ้าหมีเฮ้ยกระโดด
โดดโดดโดดเยอะๆหลบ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 เป็นไงล่ะแค่นี้เองเจ้าอือ
นี่อึบหลบหลบ เฮ้ยเออจะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยจะเรียบร้อยผ่านมาได้แล้วอุ้ยหลบสเก็ตหลบสเก็ต
แกก็เป็นแค่แค่ก้อนอืดเท่านั้นแหละ
หลบสเก็ตครับโอ้ชิว มาจะถึงห้องน้ำ staff แล้ว ฮึบ เรียบร้อยฉันถึงห้องน้ำ staff อ่ะโอ๊ย
อย่าเดี๋ยวนี้
ไม่ครูสอนภาษาอังกฤษเออเอาไป เอาไปอะไรฉันไม่ได้โดดเรียนฉันจะเข้าห้องน้ำเอาไปเลยนี่นี่แปะใส่หน้า
แค่จะเข้าห้องน้ำว่ามันผิดตรงไหน
แปะใส่หน้าแปะใส่หน้าแปะ แปะแปะแปะใส่หน้านี่แหละ
ครูไม่เคยปวดขี้บ้างหรือไงครู
เออใช่
เน้นที่หัว
โยนโยนใส่หน้ามากเลยหมั่นไส้
เน้นที่
นี่แหละ
มานานนะนี่
หัว
นี่แหละ
แน่
นี่แน่
คนจะปวดท้องก็ไปให้เขาห้องน้ำแค่นี้เอง
เน้นที่หัว นี่แน่
นี่แน่
เน้นที่หัวคุณครูนี่แน่แปะที่ปากโอ้ยโดนปากโดนปาก
เออเน้น headshot เรียบร้อยโอ้
โดนปาก
อึ
ยัดเข้าไปในปาก
อึทับ โดนอึทับ
นี่แน่ว้ายสมน้ำหน้า
เฮ้ยได้เข้าห้องน้ำ staff แล้ว ส้วมทองคำ
ปวดขี้เข้าห้องน้ำแล้วเย้ห้องน้ำทองคำเย่เย่เย่เจ้าต่อตอปิโดห้องน้ำทองคำ
มา เออเจ้าหมีมาแล้วเหรอนี่ไงเราได้เข้าห้องน้ำแล้ว โอเค เราเข้าห้องน้ำกันดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เข้าห้องน้ำแล้ว
ป
แล้วแกูจะมาเข้าห้องเดียวกับฉันทำไม
ด
ไอ้บ้า
ก็เข้าด้วยกันไงแล้วจะตดดังทำไมเนี่ยปูดปาดปูดปาดเลยเนี่ย
ยิ้มนี่อึ่งยาย
เฮ้ย เขายังชั่วหน่อย อะไรเนี่ยเข้าห้องน้ำต้องมาถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ห้องนี้อะไรนะหมดแล้วมั้งเนี่ย
เออ เฮ้ยทำไม bad ending อ่ะ
อะไรอ่ะฉันก็แค่เข้าห้องน้ำอ่ะฮะ
เออ bad ending เฉยเลย ดู อ๋อเข้าห้องน้ำ staff ไม่ได้หรอ
อะไรขี้งก เออ
แล้วมันแล้วแล้วใครรู้วิธี good ending
นี่ก็หน้าเหมือนแกจริงๆเลยไงหน้าต่อตอปิโดเนี่ย
เออเหมือนฉันเลยอะ แฝดกันปะเนี่ย
แกคิดว่าแกเท่อะไรวะเนี่ยโถ่เอ้ย
นั่นน่ะดิ
เข้านิดเข้าหน่อยไม่ได้เลยอะไร ไอ้โย่ง ไอ้โย่งหัวฟ้า
อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็ใครที่ได้ bad ending รู้สึกว่าน่าจะกลับไปเล่นใหม่ได้นะเนี่ยมันมี back to start อย่างเงี้ยอ่าไป good ending ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
นี่โดดข้ามหัว
บ๊ายบายบ๊ายบายเย่
ปานั่งเรียนต่อ
เรียนแล้ว
เอาเป็นคุณครูแล้วเหรอเจ้าหวี
ใช่ฉันเป็นคุณครูส่วนพวกแกทั้งสองตัวเนี่ยเป็นนักเรียน
ไม่น่าเชื่อถือเลยหน้าตาคุณครูแบบเนี้ย
ไม่เอา
ไม่เอา